สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Disney Dreamlight Valley นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็จะใกล้ออกมากๆแล้วนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชั่นของ demo นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตกแต่งตัวละครนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะเลือกตัวละครเป็นแบบไหนดีนะ โอเค อันนี้เหมือนเป็นอ่าสำเร็จรูปปะให้เราติ๊กได้เลยนะ อ่ะผมจะเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ready ไปเลย อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีแต่งแบบรายละเอียดข้างในอีกนะครับ นี่ มาดูกัน อันนี้เป็นผู้หญิง เปลี่ยนเพศตรงนี้ได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นสีผิวนะครับ นี่ คนผิวสียังไงก็ว่ากันไป โอ้ เฮ้ย มีผิวด่างด้วยอ่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เออ สำหรับแบบ เออ ถ้าเกิดว่าใครอิงตัวละครแบบเหมือนแบบตัวเราจริงๆอะไรเงี้ย ถ้าบางคนผิวด่างนี่ก็แบบ เออ มีผิวด่างให้อะไรอย่างงี้นะ โอเค ต่อมาครับผม เป็นช่วงลำตัวปะนี่ อันนี้แบบ smart นะ หุ่นดี อันนี้แบบอ้วนๆหน่อย <laughs> อ้วนลงพุง ผมจะเอาเป็น อ่า อ่ะ แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาตรฐาน มาตรฐานนะ โอเค ช่วงลำตัวก็หมดแล้ว นี่โหแต่งตาแต่งอะไรได้หมดเลยนะครับ เอา โอ้โห <laughs> อันนี้คือเข้ามาให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่ผมก็จะเอา basic ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้มีแบบคนไอเขาเรียกอะไรวะ แบบแต่งไอ้ตรงเนี้ย เออ ก็เจ๋งดีนะ แต่เราไม่เอาได้ไหม อ๋อ นี่ปรับสีตรงนี้ได้นะครับ จืด โอเค จึ๊บโอ้ตรงนี้เป็นเลือกแบบเฉดสีนะครับ เยอะมาก แล้วก็มีคิ้วด้วย เฮ้ย คิ้วนี้โคตรเฟี้ยว เปลี่ยนสีได้นะครับ ได้หมดเลย ข้างหน้ามีอะไรอีกไหม โอเค ก็จะเป็นพวกคิ้วทั้งหมดเลยนะครับ มีจมูก มีปาก มี โอ้โห มีเยอะมากนะครับ ยังไงเนี่ยทุกคนถ้าเกิดจะเล่นก็ลองมาดูกันนะ คือน่าจะโอเคเลยอะเป็นชั่วโมงแน่นอนถ้าเกิดแต่งกันจริงๆอะนะ โอเค โห ตรงนี้มีชุดนะครับ มีหมวก มีอะไรงี้เนาะ พวกเครื่องแต่งตัวนะครับ โห นี่ <laughs> เป็นไง น่ารักขึ้นมาทันที เดี๋ยวนะ มีแบบเท่ๆให้เราไหม เฮ้ย นี่หมวก อื้อหือ เป็นไง โคตรเฟี้ยว นี่หมวกลูฟี่ปะเนี่ย <laughs> อ่า โห นี่เหมือนอาลาดินเลย เดี๋ยวนะ เราเอาหมวกแบบนี้ก่อนดีกว่าไหม นี่ แล้วก็มีเสื้อนะครับ โอ้โห ผมว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอะน่าจะชอบเล่นกันนะ เกมเนี้ยเอาจริง คือแบบว่าใครชอบดิสนีย์หรืออะไรเงี้ย มาได้เลยนะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนชุดเชฟหรือเปล่า นี่ไง แบ็คเชฟ โอ้โคตรเท่โหมีหลายสีมากอะ ผมเอาสีดำแล้วกัน แล้วก็กางเกงนะครับ กางเกง มีสีดำไหม นี่ โอ้โห เป็นเหมือนกางเกงวอร์มนะ นี่เลย อันนี้ เอ้ย ผมชอบอันเนี้ย สวยดี โอเค โอ้โห ตรงนี้มีอะไรให้เลือกเยอะมาก ตรงนี้มีข้างหลังนะครับ มีส่วนข้างหลังด้วย เป็นพวกกระโปรงกระเป๋านะ เออ โห เยอะจัดเลยอะ <laughs> เออ ผมเอามานี้แล้วก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยทุกคน มีเมนูให้เลือกเยอะมาก โห ทุกคนเพลินแน่นอน ผมบอกเลย เฮ้ย ขอเรื่องรองเท้าอีกนิดนึง มีรองเท้าบูทใส่ปะ ดูนะ อยากได้บูทมาก เฮ้ย เดี๋ยว เห็นตีนนี่นี่ โอ้โห ไม่ได้เลย ต้องเอามาสักหน่อย ไป ลุยเลย ตั้งชื่อใช่ไหม อ่า FRANKER เอ้ย FRANKER โอเค <laughs> ไปครับผม ลองเล่นกันดูนะ
Do I smell rosemary?
ไป อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องของเราปะ
Yeah!
เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยนี่หว่า ไอ้หนูตัวเนี้ย <laughs> รัตทุย รัตทุย อันนี้โพสท่าถ่ายรูปได้นะครับ
Time to prepare today's menu.
นี่ เราเลือกตัวละครได้ไหม โอ้ นี่คือเลือกสีหน้าของตัวละครได้ด้วยนะครับ นี่ปิดตาตาเดียวได้ด้วย อันนี้เป็นพวกฟิลเตอร์นะ นี่ รู้สึกว่าช่วง demo จะมีให้เล่นแค่นี้ก่อนนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ มีกรอบรูปมีอะไรนะครับ อืม เฮ้ย เฟี้ยวดีอะ จริง แล้วเราเปลี่ยนไอ้นี่ได้ไหม ไอ้หนูตัวนี้เป็นตัวอื่นได้เหรอวะ อ๋อ เปลี่ยนห้อง อันนี้คือเปลี่ยนห้องนะครับ อันนี้เหมือนแบบห้องเอลซ่าปะเนี่ย น้ำแข็ง เออ โอ้ มีห้องแบบอวกาศอะไรงี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะ อันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะครับ อ๋อ จะเป็นฉากแบบนี้นะ โอเค เราห้องปกติก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้คือ โอเค ซีซ่อน ยู ไอ เก็บไว้นะครับ
I give this village
อ๋อเราเลือกมุมได้ด้วยนะ
five.
เป็นไง อ่ะ สมมุติผมจะเอามานี้ นี่ ลองถ่ายแบบมุมกว้างดูนะ ถ่ายไงวะ ดูแป๊บหนึ่ง ตัว E Capture
No!
อ๋อ รู้สึกว่าต้องสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอเค รู้เรื่อง โอเค จึ๊บ
Hmm.
อันนี้คือถ่ายรูปแล้ว ใช่ไหม นี่ แล้วเขาก็จะให้ คิว อาร์ Code อย่างนี้มานะครับ รู้สึกว่าเราสามารถแชร์รูปนี้ให้กับเพื่อนได้อะไรประมาณนั้นนะมั้ง
Huh?
น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค นี่ไง มีรูปมาแล้ว <laughs> นี่ ประมาณนี้ทุกคน ตอนนี้น่าจะมีให้เล่นประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมคิดว่านะ นอกนั้นก็ยังไม่มานะครับ อืม ตรงนี้ก็คือเป็น demo ให้เรามาดูพวก character หรืออะไรประมาณนี้ น่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกมุมนึงนะครับ เป็นมุมแบบเซลฟี่นะ นี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมสักนิดนึง เอาเป็นอันไหนดีเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยว อัน อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็น่าจะเข้าอยู่
Ah, perfect day for a picnic.
โอเค แล้วก็ใส่กรอบรูปอีกสักนิดนึง <laughs> นี่ เฮ้ย โอ้โห อันนี้โคตรเฟี้ยว แหม ฟุ้งฟิ้งมาก เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ ถ่ายเลย capture เรียบร้อย save ครับผม นี่ได้มาอีกหนึ่งรูปนะทุกคน นี่ คือเกมนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกวันที่หกหรือวันที่เจ็ดนะครับ ยังไงทุกคนก็ลองติดตามข่าวดูแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ามาดูอยากเข้ามาเล่นมาแต่งตัวหรืออะไรก่อนเนี่ย ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีการถ่ายรูปแล้วก็มีการแต่งตัว character ของเราอะไรเงี้ยเนาะ โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในเกมอ่า Disney Dreamlight Valley นะครับ ในฉบับ demo เนาะเขาให้เรามาดูพวกการแต่งตัวการถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถแชร์รูปให้เพื่อนได้ด้วยนะครับยังไงทุกคนก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ